อ่ะและแล้ววันนี้ก็มาถึงทุกคน วันที่เราเนี่ยจะมาสุ่มตู้ต้านเหิงกันนะครับทุกคน อ่ะลืมสวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง EBIrd Z กันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมาสุ่มตู้ต้านเหิงกันอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นี้นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 73 74 โลแล้วนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ตู้มันก็มาได้สักพักนึงแล้วแหละ แต่ว่าพอดีว่า มันติดที่ว่าเราไม่มี gem แล้วก็เปิดยังไม่ออกนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ใกล้การันตีเนาะเดี๋ยว มันไม่ใช่ว่าใกล้การันตีสิ ใกล้ pity rate เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะออกไหม ไปเลย ไม่ออกนะทุกคนอ่ะโรต่อไป <coughs> ยังไม่ออกนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บเจมเพิ่มสักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
One eternity later.
มาค่ะ มาสุ่มต่อ เฮ้ยทองมาแล้วทองมาแล้ว <laughs> ทองมาแล้วไอ้ ตัวอะไรคะ
สวัส
โอ้ยไอ้
ดีจ้ะเซียว ทำไมคนอื่นเขาถึงไม่หลุดแหลก
Oh my god
ทำไมต้องได้คุณป้ามา
ฉันไม่หลุดเลท Oh my god เกมอยู่ดีๆก็กลับมารักกูเหรอคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อยู่ดีๆ เกลียดกูมาตั้งแต่ต้นเกมอยู่ดีๆก็มารักกูแหละคือ Oh my god
ทำไมกันทำไมพี่เบิร์ดถึงทำแบบนี้
คนมันสวยอะเนาะคือแบบ ไม่อยากจะมองอะแต่แบบ มันตึงอะ
จู่ๆกดอีกรอบนึงแล้วไอ้แต่ถึงร่างมังกรหายไปกลายเป็นลุงแว่น
กูลองนะ กูลองนะ ความพยายามที่ฉันสู้ชีวิตมาเป็นปีๆ
แท้จริงแล้วคือลุงแว่นต่างหากคนนี้ตัวปลอม
นี่ค่ะ ลุงแว่น หยุด หยุดเนาะ ลุงแว่นกู ลุงแว่นกู C1 ละหยุดก่อน
ลุงแว่น
ก็คลิปมีเท่านี้นะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> การได้โล1โลเมื่อตะกี้นี้เนี่ยทำให้เรานั่งหัวร้อนไปประมาณ 30 รอบ เพราะว่าต้องไปสู้กับบอสโง่ๆตัวกระติดกระติดหนึ่งแล้วก็ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกเพราะว่าเวลมันบางนะทุกคนเราไม่ได้ไปปั้นให้มันขนาดนั้น แต่ว่าลงซิมไม่ไหวจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาลงคลิปแล้วเนี่ย จะได้กับการแจ้งเตือนเลยนะจ๊ะทุกคน เอาล่ะ โอ้โอ้โอ้เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย